I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn
เดิมปีกเบาะค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แต่ว่า XMAX Connected เนี่ยปีกเบาะจะแคบลงนะครับ เนื่องด้วยเรามีการปรับขนาดของช่องเก็บของใต้เบาะปรับรูปทรงนะครับ แต่ว่าความจุเนี่ยยังเท่าเดิมนะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคนที่สูงอาจจะน้อยกว่า ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็สามารถที่จะเอาขาถึงพื้นได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ พี่ๆผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะขับขี่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ performance ของตัวรถ อันนี้นะครับก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ความจุเท่าเดิมก็คือ สามร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็ แต่
หลัง
ใช่
เดี๋ยวลอง
เห็นเห็นบอกเห็นบอกเปลี่ยนเปลี่ยนไอตัวโครงยึดหน้าใหม่เงี้ยครับ ตัวโช้คหน้าใหม่ แต่หลังหลังยังเหมือนเดิม
เท่าที่ผมสัมผัสนะรถมัน smooth ขึ้นไม่กระโชกโคกฮากอัตราเร่งดีขึ้น smooth ขึ้น
เหมือนเหมือนจูนได้เนียนกว่าเดิมอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ เหมือนเขาปรับ อ่าจากรุ่นเก่าที่ตัวแรกอะไรไม่ดีพยายามปรับปรับปรับ
เออแต่แต่เห็นอยู่ครับว่าแบบไอตัวตรงช่องอ่าขาของคนคนนั่งอะครับ คนขับอะโอ้โหรีบไปเยอะเลย <laughs> มันรีบเรียวลงเยอะเลย
ลูกค้าครับ
เออสตาร์ทได้เลยใช่ไหมพี่ นี่ โอเค ปุ่มโคตรล้ำ มันจะมีอ่าตอนนี้มันจะมีเป็นปุ่มเป็นขึ้นลง แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอทดลองการขับขี่ก่อน เปลี่ยนโหมด โอ้โห ละเอียดยิบ Cooling Air มี Air Time Cooling Time โอเค
รอบแรกเป็นการทดสอบสมรรถนะของเบรกนะครับ
ครับ
น้องๆน้องสามารถใช้แรงท้องนะครับระยะกะระยะเบรกเอานะครับตรงจุดธงสีแดงคือจุดหยุดรถ
ครับ หยุดหยุดรถ
จุด หยุดรถสนิทนิ่งสนิทนะครับ
อ่าครับ ได้ครับผม โอเค เฮ้ย ตัวข้างบนนะครับจะเป็นเอ่อบอกความเร็วแล้วก็ตัวนี้เป็นบอกน้ำมันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น นาฬิกาแล้วก็จะเป็นอุณหภูมิเป็น Air Time ตัวอยู่ข้างบน แล้วก็มีไฟพวก traction เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่อยากรู้ว่าไอ้ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามเขาแล้วกัน แต่โดยรวมแล้วเอ่อเตี้ยกว่าเดิมนิดนึง โอเค มันถามว่ามันเตี้ยมากกว่าเดิมไหมก็ผมว่าไม่ มันตัวเดิมอ่ะผมบัลเล่เลยปลายเท้าจิกๆแต่ตัวนี้ก็พออุ้มเท้าได้แล้วก็ เอ่อถ้าตามตามสเปครถหนักขึ้นนะหนักขึ้นสองโลแต่ว่ารู้สึกว่ามัน control รถได้ดีขึ้น แต่ torque torque ดีขึ้นจริง torque ดีขึ้นจริง แล้วก็ช่วงจังหวะ delay หรือมันมันเป็นช่วงที่แบบถ้าคนขับ XMAX หรือขับพวกรถออโต้อะช่วงจังหวะที่มันเติมคันเร่งในโค้งอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างแบบไอ้นี่นิดนึง แต่ว่าตัวนี้ทำได้ดีเลย โอเค เฮ้ย รถมันลดน้ำหนักเพิ่มขึ้นสองโลนะ แต่รู้สึกว่ารถมันเบาขึ้น ด้วย balance รถมันดีขึ้น โอเค เฮ้ย แต่ torque ดีขึ้นเยอะเลยอะโอเค โอเค โอเค ทีนี้ โอเค ทดสอบเบรก อันนี้ของจริงแล้วล่ะ เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยแจ๋วดีปะสงสัยต้องก้มดู มันจะปลายเท้าจิกๆอะแต่ว่าตัวนี้มันจะอุ้มเท้าได้ มันก็เตี้ยลง เอ่อ ตอนนี้คือน้ำ เอ่อ ส่วนสูงโทษที ส่วนสูงผมอยู่ ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบสอง อุ้มเท้านะ ยังอุ้มเท้าอยู่นะ โอเค torque แม่งดีขึ้นจัดๆเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วเครื่องมันเนี่ย smooth เลย ขึ้นแบบเนียนกริบ ทุกหยดเลย
พยายามตั้งลำตรงๆพี่แล้วซัดเลย
อีกรอบหนึ่งนะเจมส์
โอเค ได้ครับ
ทดสอบทดสอบเบรกอีกรอบนึงนะครับ
โอเค
ที่ร้านนะครับ
โอเค มันก็ยังมีความแบบไอ้นี่นิดนึง ตรงที่ว่าคลัตช์มันยังใหม่อยู่ อ่ะโอเค รอบนี้ฟรีแล้ว โอเค แต่ไม่กล้าไอ้นี่มาโหหินเยอะมากเลย <laughs> โอเค ก็เบื้องต้น handling ดีนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองซัดดูโอ้โอ้ฝุ่นฝุ่นฝุ่นก็โดยรวมรถมัน XMAX มันเป็นรถที่ดีอยู่แล้วนะครับ มันก็ถามว่าตัวใหม่มันดีมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าคืออยู่ที่ว่าคนจะชอบรูปลักษณ์ภายนอกมันมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ แต่คือโดยรวมอ่ะคือเครื่องยนต์อ่ะเท่าเดิม แต่ว่าแค่ว่าเพิ่ม torque เพิ่มอะไรขึ้นมานิดนึง อาจจะสัมผัสได้นิดหน่อย โอเค free run แล้ว โอเคแป๊บเดียวไม่ได้ไม่ได้อะไรเยอะนะ มัน ถ้าในความรู้สึกถ้าเกิดว่าอยากจะได้รถที่ถามว่าแรงแรงกว่า XMAX ตัวเก่าไหมมัน มันไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าถามว่า torque ดีขึ้นกว่าเดิมไหมก็ระดับหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยว เอ่อผมไปสัมภาษณ์คนที่เขาแบบขับ XMAX <coughs> แบบประจำดีกว่า ว่าเขามีความรู้สึกยังไง แต่คือในความรู้สึกผมอะรู้สึกว่ามัน smooth ขึ้นเยอะเลยนะ ตรง คันเร่งมันตอบสนองดีขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ส่วน top speed อะไรเดี๋ยว ยังไงก็ผมมองว่าน่าจะเท่าเดิมไม่ไม่ได้เพิ่มแต่ว่า
I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die.
ดีไซน์ใหม่เหนือชั้น บ่งบอกความเป็นที่สุดแห่งพรีเมียมสปอร์ต โดดเด่นเต็ม max กับไฟหน้า Full แอล อี ดี X Motif ใหม่ ไฟเลี้ยวและไฟท้ายดีไซน์ใหม่ Fairing ใหม่ Sport Dynamic โฉบเฉี่ยว ปราดเปรียว พร้อม Heat Outlet ดีไซน์ใหม่ รูปลักษณ์สปอร์ตใหม่ control ง่าย คล่องตัว ทั้งขณะขับขี่และการจอด เบาะนั่งปรับใหม่ให้ความสปอร์ตกระชับยิ่งขึ้น พร้อมพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ Advanced เหนือระดับกับฟีเจอร์ใหม่สุด Max ครั้งแรกกับ Dual Display แบบ Digital แอล ซี ดี และ ที เอฟ ที Infotainment เชื่อมต่อข้อมูลการขับขี่และสมาร์ทโฟน ผ่าน Y Connect New Version พร้อมฟังก์ชันสมาร์ทใหม่ ระบบนำทางจาก Garmin Street Cross Multifunction รองรับความบันเทิง และการสื่อสารระหว่างเดินทาง สัมผัสการขับขี่ที่สปอร์ตเร้าใจในทุกประสบการณ์สไตล์ Max หนึ่งเดียวเหนือใคร ด้วยโช้คหน้าแบบรถสปอร์ต เฉียบคมทุกการ control เร้าใจไปพร้อมกับระบบ safety เหนือชั้น และสมรรถนะสปอร์ต ขุมกำลังสุด Max ระบบเบรกปรับจูนใหม่ ควบคุมการเบรกได้ดียิ่งขึ้น Max ให้สุดกับทุกสิ่งที่โลกตามหา Yamaha XMAX Connected ใหม่ หนึ่งเดียวต้อง Max